สวัสดีค่ะแม่มะลิซ้อนเกษตรอินทรีย์นะคะวันนี้แม่มะลิซ้อนจะมาปลูกคะน้าฤดูฝนค่ะ ก่อนปลูกเราต้องมาเพาะเมล็ดก่อนนะคะแม่มะลิซ้อนจะเพาะเมล็ดใส่กระถาง6นิ้วนะคะนี่จะเป็นกระถาง6นิ้วซึ่งรูเยอะมากแม่มะลิซ้อนก็ใช้ใบไม้สดรองก้นก่อน แล้วกาบมะพร้าว ดินปรุงที่ก้อนโตๆนะคะก็เอาไว้ก้นกระถางค่ะรวมทั้งเศษใบไม้ที่ชิ้นใหญ่ๆด้วยนะคะก็วางไว้ก้นกระถางเลยค่ะเศษใบไม้เศษกิ่งไม้ ก็ใส่ไปให้เต็มนะคะ ดินเพาะต้นกล้าด้านบนก็จะร่อน ใช้ตะแกรงขนมจีนนะคะ ร่อนเอาดินที่ค่อนข้างละเอียดหน่อยเพื่อผักคะน้าก็จะได้ โตขึ้นงอกเร็วนะคะถ้าดินก้อนใหญ่ๆนี้ผักคะน้าจะค่อนข้างงอกยากนะคะก็ร่อนดินค่ะ ดินข้างบนนี้ก็ใส่ดินที่ ค่อนข้างละเอียดนะคะ ส่วนผสมของดินนะคะดินร่วน1ส่วนปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร1ส่วนปุ๋ยมะพร้าว1ส่วนแล้วก็แกลบ1ส่วนค่ะ เมล็ดผักคะน้าค่ะ ก็จะเพาะค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าเป็นช่วงฤดูฝนเพาะค่อนข้างจะเกิดยากหน่อย ก็เพาะเยอะหน่อยนะคะเผื่อต้นที่ไม่งอกด้วยใช้ไม้ทำเป็นร่อง ใช้ไม้ทำเป็นร่องเป็นหลุมค่ะ ไม้ตะเกียบนะคะ แล้วก็นำเมล็ดคะน้าวางลงในร่องเลยค่ะ วางให้หมดในอุ้งมือนี่วางให้หมดเลยนะคะ ใช้นิ้ว เกลี่ยให้ดินกลบ เมล็ดคะน้าค่ะ หลังจากนั้น ก็ใส่เปลือกไข่ บดลงไป เพื่อป้องกันหอยทาก มารบกวนต้นกล้าแล้วก็ป้องกันมดค่ะ รดน้ำ เปลือกไข่นี้จะมีแคลเซียมแล้วก็โปรตีน เป็นธาตุอาหารที่มีประโยชน์กับต้นกล้าและผักคะน้า หลังจากรดน้ำแล้วก็ไปวางไว้ที่ร่มลำไรนะคะ ผ่านไป2 สัปดาห์ เรามาดูกันว่า เมล็ด ผักคะน้าจะงอกได้ขนาดไหน นี่เห็นไหมคะ เมล็ดผักคะน้างอกแล้วแต่งอกไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้าเปรียบเทียบกับปริมาณที่แม่มะลิซ้อนเพาะเมล็ดผักคะน้านะคะ ก็จะน่าจะงอกประมาณ 1 ใน 3 ค่ะ ของเมล็ดที่วางลงไปก็ต้องเข้าใจว่า ไม่ใช่ฤดูของเขาคะน้าจะชอบฤดูหนาว แต่ว่าเรามาเพาะฤดูฝนนะคะ ก็งอกได้แค่นี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ แล้วหลังจากที่งอกแล้วเราก็มารอดูความอยู่รอดของต้นกล้าคะน้านี่เห็นไหมคะ อยู่รอดแค่นี้เอง เพราะว่าโดนฝนสาดมั่ง อากาศชื้นมั่งนะคะ รอดประมาณ7ต้นค่ะ 7ต้นนี้ถ้าเราปลูกติดก็ถือว่าเยอะนะคะ เดี๋ยวแม่มะลิซ้อนจะย้ายลง กระถางอีกใบหนึ่ง กระถางใบนี้ก็จะเป็นกระถาง8นิ้ว ก็ใช้ใบไม้สด หรือว่าใบไม้แห้งรองก้นก่อนก็ได้ เพื่อป้องกันดินไหลออกและเป็นการระบายน้ำ ก็จะใส่ใบไม้สดลงไปเยอะๆเลย ถ้าในอนาคตดินยุบเราก็ค่อยเติมดิน ดินก็เป็นดินปรุงปลูกเหมือนเดิมนะคะ ดินร่วน1ส่วน ปุ๋ยหมักจากเศษอาหาร1ส่วน แกลบ1ส่วน ขุยมะพร้าว1ส่วนค่ะ ก็ใส่ลงไปเลยให้เต็มกระถาง เพราะว่า ในอนาคต ใบไม้ก็จะยุบตัวเป็นปุ๋ยหมัก ให้กับต้นคะน้าของเราอีกครั้งหนึ่ง ใส่ไปให้เต็มกระถางค่ะ แล้วในอนาคตอย่าลืมเติมดินด้วยนะคะ ถ้าดินยุบ ก็เกลี่ยดินให้เสมอกัน หน้าฝนดินค่อนข้างชื้นโดนฝนมั่ง โดนฝนสาดนะคะ บางครั้งก็ลืมเก็บ เข้าร่มก็จะดินค่อนข้างจะแฉะ นี่ก็จะเป็นต้นคะน้าเมื่อสักครู่ ก็จะใช้ช้อนควักขึ้นมา ก็จะเหลือ ต้นกล้าบางส่วนให้อยู่ในกระถางเดิมกระถาง6นิ้วให้อยู่ในกระถางเดิม ก็จะย้ายออก ย้ายต้นกล้าออกประมาณ3ต้น โอ้ตุ้มดินก็หลุดส่วนที่เหลือก็ให้อยู่ในกระถางเดิม ส่วนที่เหลือก็3ต้นนะคะ ได้ต้นกล้า แค่6ต้นไม่ถึง7ต้นเมื่อกี้กะประมาณด้วยสายตา ก็ปลูกลงไปเลยให้รากลงไปใต้ดินค่อนข้างลึก ไม่ให้รากลอยนะคะไม่ให้รากของคะน้าลอย ก็ปลูกลงไปลึกๆให้ท่วมโคนต้นเลย เดี๋ยวต้นก็จะโตแล้วก็ยืดขึ้นมาค่ะ เอาลงช้อนควักลงไปลึกๆเลย แล้วก็ใช้นิ้วบีบ บีบให้ลำต้นกับรากของคะน้าแนบกับดิน รดน้ำ ช่วงนี้ฝนตกหนัก รดน้ำไปก่อนแล้วถ้ายังแฉะอยู่ก็ไม่ต้องรด เดี๋ยวคะน้าเปื่อยตาย แฉะมากก็ไม่ดี อันนี้ก็วางไว้ที่ร่มลำไร กระถางเดิมไม่ย้ายต้นกล้า ป้องกันการลอยของต้นกล้านะคะป้องกันรากของต้นกล้าลอยขึ้นมา เราก็ใช้ดิน วางลง บนกระถาง ให้ดินสัมผัสกับโคนของ ต้นคะน้าต้นกล้าคะน้า เพื่อป้องกัน ไม่ให้ ต้นกล้าคะน้ารากลอยขึ้นมา ใช้ดินถมโคนต้นลงไปเลย อยู่ในกระถางเดิมเพียงแต่เราเติมดินนะคะ กระถางต้นกล้านี้จะเล็กหน่อย ก็เอาดินแทรกๆเข้าไป เสร็จแล้วค่ะ ใส่ดินลงไปเพิ่มอีกนิดนึง หลังจากนั้นเราก็รดน้ำ รดน้ำไม่ต้องรดเยอะ เพราะว่าดินแฉะอยู่แล้ว ดินก็จะโดนละอองฝน ถึงแม้ว่าจะวางไว้ แถวชายคาบ้านก็เถอะค่ะ เพราะชายคาบ้านก็ไม่ได้ ยาวหรือว่ายื่นออกไปมากเท่าไหร่ ชายคาบ้านก็ยื่นออกจากตัวบ้านประมาณครึ่งเมตรนะคะ ก็วางไว้แถวชายคาบ้าน ต้นผักคะน้านี้ถ้าหากว่าต้นโตขนาดนี้จะโดนฝนได้นะคะ จะเป็นผักที่ค่อนข้างทนกับฤดูฝน เวลาตัดกิน ก็อย่าไปถอน อย่าไปตัดซะจนถึงดินนะคะ ให้ตัดกับเหนือโคนต้นมาประมาณ 2-3 นิ้ว แล้วคะน้าก็จะแตกยอดให้เรากินทั้งปี นี่เห็นไหมคะ คะน้าก็จะแตกยอดออกมา คะน้าถ้าต้นโตขนาดนี้ก็สามารถสู้กับฝนกับแดดได้ ถ้าต้นโตขนาดนี้เราก็นำออกมาตากแดดตากฝนได้เลยค่ะ ไม่เป็นอะไร เพราะว่าคะน้า เราจะทนุถนอมช่วงที่ ต้นเล็กๆนะคะ ถ้าโตขนาดนี้แล้ว ก็นำออกตากแดดตากฝนได้ เขาก็จะเจริญเติบโตได้อย่างดีนะคะ ค่ะวันนี้แม่มะลิซ้อนมา บอกวิธีการปลูกคะน้าฤดูฝน พอหลังจากปลูกเสร็จยังไม่โตนะคะ เราก็ต้องเอาวางไว้แถวชายคาบ้าน ไม่ให้โดนฝนมากนะคะ อาจจะโดนบ้าง บางส่วนโดนละอองฝนบ้าง พอโตแล้วเราก็สามารถนำมาวางไว้กลางแจ้งได้ คลิปสั้นๆ ปลูกคะน้าง่ายๆในฤดูฝน หากชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่มะลิซ้อนด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ โคล่า ทองหยอด เย็นสบายไหมลูก หืม วันนี้อากาศเย็นสบายจังเลย แดดไม่มี ฝนก็ไม่มี อากาศเย็นสบายไม่ร้อนเลยเนาะ โคล่าจ๋า ทองหยอดครับ เป็นไงลูก นอนหลับสบาย นอนเล่นสบายเลยเนาะ